คือถ้าเรามองไปตามธรรมชาติทุกคนจะไม่ไปเขาเรียกจะไม่นอยกับทุกสิ่งอย่างเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนอย่างออกแคสเนี่ยถ้าทุกคนอ่ะอะลงทุนนะคะ หนึ่งพัน บาททุกคนเอาตัวเองมาเรียนรู้ทุกคนได้รู้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะแต่ทุกคนยังไม่ได้เอาไปขายถ้าทุกคนไม่ได้ไปขายมันก็ไม่เกิดเงินไงมันก็เหมือนกับเหมือนอย่างเราทำร้านไงค่ะแต่ว่าไม่มีลูกค้ามาไงแล้วทุกคนจะเกิดเงินไหมมันก็ไม่เกิดค่ะทุกคนก็ต้องไปประกาศก่อนว่าเออร้านฉันน่ะอยู่ตรงนี้นะ ทำอะไรบ้างให้เธอน่ะมาใช้บริการของฉันนะฉันขอบคุณมากเลยที่เธอมาใช้บริการฉันเนี่ยทุกคนก็ต้องเอาไปประกาศใช่ไหมเหมือนอย่างที่โค้ชยุทธเล่านิทานเรื่อง คนขายพวงมาลัยนั่นแหละ ถ้าเกิดเขาไม่ไม่ยกพวงมาลัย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  เราจะเห็นไหมทุกคนเราก็ไม่เห็นไงแล้วเราจะซื้อเขาไหมอ่ะเราก็ไม่ซื้อเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเกิดเขายกมายกมาเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อนะคะหรือไม่ซื้อนะคะหรือโบกมือไม่เอาไม่เอานะคะมันก็จะมีครบถ้วนนะคะเหมือนอย่างเอ่อคนที่ขายลอตเตอรี่อะค่ะถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาไม่วิ่งไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านอะมันจะมีไหมเมื่อวานนี้ก็มีมานะคะ ที่ดูดิ ลอตเตอรี่ใบแปดสิบบาทอะทุกคนว่าเขาได้กำไรใบละเท่าไหร่คะทุกคนเขาขี่มอไซค์มาเนี่ยบ้านพี่พันเนี่ยเอ่อเพื่อที่จะมาขายลอตเตอรี่ให้พี่พันในราคาแปดสิบบาท เมื่อวานก็มาไอ้วันก่อนก็มาทีเมื่อวานนี้ก็มาอีกทีหนึ่งถามว่าเฮ้ยค่าน้ำมันเท่าไหร่ทุกคนเออค่าน้ำมันเท่าไหร่แต่ทุกคนมาเทียบดูกับเอาแคสเราอะทุกคน วิ่งไปหาลูกค้าไหม <laughs> ทุกคนวิ่งไปหาลูกค้าไหมทุกคนทุกคนเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วทุกคนซื้อแพลตฟอร์มมาเนี่ยบูดเน่าไหมหมดอายุไหมคะเอ้ยมันไม่มีนะทุกคนว่างวดนี้หมดแล้วนะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อ๋อเอ่อหวยออกวันที่สิบหกอันนี้ก็คือหมดนะไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้คืออยู่ยั้งยืนยงตลอดไปอยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะคะคุณจะทำเมื่อไหร่คุณก็ได้เมื่อนั้นถ้าคุณไม่ทำมันก็คือไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติวิสัยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรานะคะมาคิดค่ะคิดคิดคิดเฮ้ยเขาทำการตลาดแบบนี้เขาได้ผลลัพธ์อ่ะเฮ้ยเราไม่ลองดูล่ะเออเนี่ยพันจ้าบอกว่าเนี่ยก็โพสต์ไปเรื่อยๆโพสต์ไปเนี่ยบางเอ่อบางคนก็เข้ามาบางคนก็อาส่งข้อมูลไปเฮ้ยเขาก็ไม่สนใจก็ผ่านไปเสร็จแล้วบางทีก็กลับมากลับมาแล้วก็มาทำก็มีมาทำเสร็จเอ้าก็ไม่ได้เดินก็หายไปอีกแต่ถามว่ารหัสยังอยู่ไหมรหัสก็ยังอยู่เออไม่ได้หายไปไหนเห็นไหมแต่บางคน แม้แต่ได้ผลลัพธ์แล้วอ่ะแต่ก็คือไม่ได้มาเรียนรู้ไงเมื่อไม่เรียนรู้ก็เลยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยธุรกิจเขาเดินแบบนี้นะหนึ่งแต่สองหนึ่งแต่สองคุณจะเกิดผลลัพธ์นะคะขึ้นในผังโครงสร้างของเรานะคะเราก็จึงมี เงินนะคะที่จะขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะพอเรามีเงินขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะมันก็จะมีเงินเหลืออีกนิดนึงเนี่ยทุกคน มันก็คือขยับไปทีละชั้นทีละชั้นจนไปถึงชั้นที่ห้าพอถึงชั้นที่ห้าเราถึงจะแบบว่าเออค่อยชั่ว หายใจได้คล่องคอแต่ถามว่าเงินหนึ่งพันของคุณอ่ะถ้าเกิดคุณไปซื้อเอ่อลอตเตอรี่อ่ะนึกออกไหมคะถ้าไปซื้อลอตเตอรี่เป็นไงมันก็ปลิวเข้าไปในถังขยะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทุกคนเอออันไหนมันอันไหนมันควรที่จะ เห็นคุณค่ามากกว่ากันแล้วทุกคนทุกคนก็ ไปเขาเรียกว่าเอ่อค่อยๆคิดค่ะแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปส่งต่อให้พี่น้องเราเนาะเพราะถ้าเกิดเราไปทำอย่างอื่นอะถามว่าทุกคนอะผลาญเงินไหมนึกออกไหม ไม่ได้ว่าใครนะ พันก็เคย พันก็เคยค่ะทุกคนผลาญเงินอะก็คือแบบว่า เราไปดูธุรกิจใหม่แล้วเราก็แบบเฮ้ยแหมขูดได้ทุกวันเนาะกำไรมากกว่าธนาคารอีกเอาก็ขูดสิขูดทุกวันสิเสร็จแล้วเป็นไงเอาม้วนไปปุ๊บเอาหายไปปั๊บ <laughs> มันเป็นจังหวะค่ะทุกคนคือธุรกิจพวกนี้ก็คือเข้าเร็วออกเร็วเนาะถึงเวลาเขาก็ไปตามตามกาลเวลานะแล้วแต่ว่าเอ่อคนอ่ะจะเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนอันนี้ค่ะคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องเหมือนกันหมดถามว่าทุกเรื่องเสี่ยงไหมเสี่ยงเสี่ยงทุกเรื่องเลยทำเอาแค่เสี่ยงไหมเสี่ยงเสี่ยงว่าเราไม่เรียนรู้ไงพอเราไม่เรียนรู้เราไม่เข้าใจเราก็นอยแล้วก็ออกไปไงแต่ถามว่าถ้าคุณไม่นอยคุณอยู่อ่ะแล้วคุณก็สร้างไปเรื่อยๆพอเริ่มมีคนสองคนปุ๊บค่ะคนสองคนเนี่ยก็มีคนสองคนของเขาปั๊บค่ะแต่ละคนก็จะมีคนสองคนของตัวเองนะคะทีเนี้ยคุณก็จะมองเห็นละเออสามเหลี่ยมทองคำจริงๆไม่ได้ไม่ได้ลวงหลอกเลยเป็นสามเหลี่ยมทองคำอย่างที่เขาว่าแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะอะไรเพราะเราเริ่มต้นแค่หนึ่งพันเราเริ่มต้นแค่กระดานหนึ่งจะมาเอาอะไรกับกระดานห้ากระดานสิบมันไม่เหมือนกันค่ะทุกคนไอ้ที่เขาโพสต์กันอ่ะกระดานห้ากระดานสิบน่ะคือก็จะมีบางบางท่านที่รับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจมันก็คือเจ็บไงทุกธุรกิจมันคือเจ็บหมดถ้าไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจเหมือนเราซื้ออาหารสุขภาพถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจว่าเอ้ยอาหารเนี่ยมันรักษาโรคนี้นะแต่เราไปซื้ออีกตัวหนึ่งมารักษาโรคนี้มันจะหายไหมล่ะมันก็เสียเงินมันก็เรื่องเป็นเรื่องปกติเห็นไหมเออเราก็รักษาไปตามอาการค่ะทุกคนรักษาทุกอย่างไปตามอาการไม่ว่าจะเป็นโรคของเอ่อออฟแคชไม่ว่าจะเป็นโรคของสุขภาพนะคะรักษาไปตามอาการค่ะทุกคนอย่าได้ไปนอยนะคะเพราะเราเริ่มต้นเพียง จะบอกว่าหนึ่งพันไม่ใช่นะหนึ่งพันนี่มันคือสองบัญชีทุกคนนึกออกไหมหนึ่งพันมันคือสองบัญชีแต่จริงๆมันคือห้าร้อยยังไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำเพราะว่าห้าร้อยเนี่ยหักซื้อระบบไปปุ๊บก็จะเหลือร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทพอขายขายระบบปุ๊บนะคะสองร้อยสี่สิบห้าขายสองคนนะสองร้อยสี่สิบห้า เข้ามาในกระเป๋ากลายเป็นเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทก็คืนทุนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีธุรกิจไหนคะที่ทำได้แบบนี้บ้างมีธุรกิจไหนคะที่ขายสองคนปุ๊บขายสินค้าสองชิ้นอ่ะตีไปค่ะคุณขายสินค้าสองชิ้นค่ะ คุณคืนคืนทุนเลยนะคะห้าสิบเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีไหมคะทุกคนเพราะว่ามันจะเหลือประมาณสามร้อยกว่ามีอย่างที่ไหนคะมันไม่มีค่ะเพราะอะไรคะเพราะส่วนใหญ่นะคะเงินในส่วนนั้นจะเข้าไปในส่วนของผู้บริหารแต่ OxCash เราคือพวกเราเนี่ยค่ะพวกเราเนี่ยต้องมาบริหารด้วยกันเพราะฉะนั้นเงินคืนไปที่ไหนคะก็คืนไปในผังโครงสร้างของแต่ละคนคิดให้มันตรงๆคิดให้มันชัดเจนเราจะได้ไม่น้อยกันนะคะทุกคนอ่าฝากไว้ให้คิดนะคะวันละเล็กวันละน้อยจิตแจ่มใสนะคะและก็ออกไปทำงานกันนะคะอย่างเมามันนะคะพอตอนนี้นะคะเราก็มี เอ ไอ นะคะสนุกสนุกนะคะมาขยับปากนะคะขยับตาปิ๊บๆนะคะให้กับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นจงออกไปทำงานค่ะอย่ามัวแต่อย่าเออยังไม่มีใครเลยก็ทำไปสิคะทำไปทุกวัน add เพื่อนหรือยังค่ะยังไม่ add ไป add เพื่อนอ่าโพสหรือยังค่ะยังไม่โพสไปโพสถ้าโพสไม่เป็นไปดูพันจ้ามันลงอะไรเอ้ยชอบไหมชอบอ่ะ copy ค่ะ copy ค่ะ copy รูปภาพนะคะ copy ข้อความนะคะแล้วไปโพสที่ตัวเองนะคะอาจจะ ปรับข้อความของตัวเองนิดๆหน่อยๆนะคะอยากทำอะไรก็ทำไปค่ะอันไหนทำแล้วสนุกทำมาลงไปค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะเพราะอันนี้มันคล้ายๆเงินออมของเราเนี่ยแหละทุกคนและเดี๋ยวเราไปสร้างต่อนะคะเงินออมของเราเนี่ยเราก็จะพอไปถึงกระดานห้าเราจะแบ่งมาส่วนหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยนะคะเราก็เอาไปฝากเลยค่ะหนึ่งปีนะคะเราก็จะได้สิบสอง โอ ซี นะคะเราฝากทิ้งไว้อย่างนั้นแหละอีกหนึ่งร้อยนะคะเราก็มาซ้อมสิคะอ่ะวันนี้เฮ้ยจุดสองเจ็ดเด้งขึ้นไปละเออ ขายไปเลยเสร็จแล้วเฮ้ยเด้งลงมาได้เท่าไหร่พอได้ได้หนึ่ง โอ ซี เฮ้ยก็ยังดีอ่ะเอามาเถอะน่ะเราก็ ขยับมาเป็นเอ่อมาติเห็นไหมเออเออขายขายกลับนะคะหมายถึงว่าซื้อกลับนะคะซื้อกลับผู้ผิดซื้อกลับนะคะในราคาที่ต่ำเราก็ได้กำไรเราเพิ่มมาอีกหนึ่ง โอ ซี แปลว่าอะไรก็กำไรอยู่ดีป่ะก็เงินหนึ่งร้อย โอ ซี มันได้มาจากการทำงานของเราอะนึกออกไหมทุกคนการขายของเราการขยายของเราการดูแล ทีมงานของเราและเราก็เอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดค่ะในการซื้อถูกขายแพงนะคะแม้จะได้รับหนึ่ง โอ ซี นะคะมันเป็นความภาคภูมิใจอันใหญ่หลวงนะคะทุกคนมันเป็นความภาคภูมิใจใหญ่หลวงเพราะอะไรมันเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้ทุกคนมองออกว่าเออฉันจะทำอะไรที่มันมีเงินโกยเข้ามาในกระเป๋าเราได้ทีละเล็กทีละน้อยจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะจากร้อยมันจะกลายเป็นสองร้อยนะคะจากสองร้อยจะกลายเป็นพันนะคะจากพันจะกลายเป็นแสนนะคะจากแสนจะกลายเป็นล้านนะคะทุกคนมันเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะคว้ามันค่ะถ้าเราไม่เรียนรู้วันนี้เราจะไปรู้วันไหนคือหนึ่งปีผ่านหนึ่งปี เอ่อมามาปีแรกยังไม่เริ่มก้าวเดินเลยแล้วปีที่สองเราจะมีความรู้ไหมแต่ถ้าเกิดเนี่ยมาถึงปุ๊บค่ะเรียนไปเลยได้ผลไม่ได้ผลฉันต้องเรียนฉันต้องลงมือทำฉันต้องเรียนฉันต้องลงมือทำแล้ววันหนึ่งอ่ะมันเกิดผลอ่ะ ก้าวที่หนึ่งสำเร็จอ่ะทุกคนคิดว่าทุกคนจะภูมิใจในตัวเองไหมทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะและเอาคุณค่านี้นะคะไปสอนต่อกับพี่น้องเรานะคะเพื่อทำให้เขาคิดเพื่อทำให้เขานะคะเขาเรียกว่าปลุกยักษ์ในตัวเองนะคะแล้วก็ก้าวขึ้นไปนะคะทำงานนะคะกันอย่างสนุกสนานนะคะและก็ไม่ต้องเสียแรงงานนะคะเสียศักยภาพที่เราเสียไปทุกทุกวันทุกวันนะคะเพราะอะไรคุณคิดเหรอว่าคุณจะไม่ตกงานในอนาคตมันไม่มีใครบอกได้นะคะว่าทำงานประจำมั่นคงจะไม่ตกงานไม่มีค่ะเมื่อก่อนบอกว่าบริษัทหลักทรัพย์ บอกอะไรคะมั่นคงแน่นอนท่านก็ตกงานมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนพอร้อยค่าเงินบาทปุ๊บนะคะปีสี่สิบนะคะท่านก็ตกงานค่ะเป็นไงคะทุกคนไม่เห็นมีอะไรแปลกมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะทุกคนเราก็ต้องใฝ่หาใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะในโลกกว้างนะคะมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเอาตัวเองมาเรียนแล้วไปเจอกัน เอ็น เอฟ ที สล็อตที่สิบห้าค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ